เล่าเรื่องของแม่ หรือเรื่องอะไรก็ได้ของคนอื่นน่ะนะให้เพื่อนๆและครูเข้าใจ โดยบอกว่าใครทำอะไรที่ไหน ที่ไหนอะแม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อยู่ที่โรงเรียนสตึก ใช่ครับ พูดใหม่อีกครั้งครับ แม่ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่โรงเรียนสตึก แบงค์ไม่ใช่ครับ แบงค์แบงค์แบงค์ไม่ได้แค่ว่าใช่ครับ แบงค์พูดตามครู แม่ขายก๋วยเตี๋ยว อยู่ที่ อืม ครับ เออ ใช่ครับ แบงค์พูดให้ครบแบบนี้ คนอื่นจะเข้าใจ แต่ถ้าแบงค์พูดไม่ครบ คนอื่นฟังจะไม่เข้าใจใช่ไหมเต้ ใช่ไหม ถ้าพูดมาไม่ครบคนอื่นก็ไม่เข้าใจใช่ไหมครับ เล่าถึงคนในบ้านให้ให้ทุกคนเข้าใจ อืม ทำอะไรกัน กินข้าว อืม ได้ค่ะ เก่งค่ะ นี่ก็คือเป็นการเล่าถึงคนในบ้านตัวเอง ต้องเอ่ยชื่อคนคนที่เราจะเล่าถึงด้วย คนฟังถึงจะเข้าใจใช่ไหมคะ อ่ะ ขอตัวอย่างดีๆอีกสักคนหนึ่ง ใครตั้งใจเรียนอยู่ น้องลินแหละ พลอยไพลินลูก พลอยไพลินเปิดไมค์ได้ค่ะ พลอยไพลินลูก เล่าเรื่องถึงคนในบ้านตัวเอง ให้เพื่อนๆเข้าใจด้วย ระบุสถานที่ด้วยก็ได้ เยี่ยม แม่ทำกับข้าวอยู่ที่หน้าบ้าน นี่คือการพูดถึงคนในบ้านของตัวเองให้เพื่อนเข้าใจใช่ไหมคะ อ่ะ ไปต่อแบงค์
ฉันชอบไอศกรีม ฉันจะปลูกข้าวโพด ฉันชอบเล่นฟุตบอล ฉันชอบส้ม แม่ค้าขายกล้วย ตั๊กแตนเกาะใบไม้ พีเล่นเกม โจเล่นหุ่นยนต์ แม่ครัวทอดไข่เจียว เต้เขียนหนังสือ ฉันเห็นม้ากำลังกินหญ้า ฉันเห็นงูอยู่หน้าบ้าน มีปลากำลังว่ายน้ำอยู่ในแม่น้ำ มีปลากำลังว่ายอยู่ในแม่น้ำ ฉันดูเสือนอน ฉันดูปูเดินเซ ฉันดูสุนัขนั่งกินปลา ฉันดูลิงปีนต้นไม้ ฉันดูแกะกินหญ้า ฉันดูแพะกินหญ้า ฉันชอบกินมะละกอ ฉันชอบกินลูกชิ้น ฉันชอบกินไข่เจียว ฉันชอบกินไก่ทอด ฉันชอบกินกุ้ง ฉันชอบกินไอศกรีม
ผมชื่อเด็กชายกิตติเมธ ชุ่มวงศ์ อยู่โรงเรียนนครราชสีมาประชานุกูล ชั้น ม สี่ ทับสอง วันนี้จะมาอ่านภาษาไทยครับ ประโยค ประโยคบอกเล่า สัปดาห์ที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ฉันชอบกินซาลาเปา ฉันจะปลูกกล้วยหอม ฉันชอบเล่นดนตรี ขอบคุณครับ
ค้าขายกล้วย แตนเกาะใบไม้ ที เล่นเกม
ฉันดูเสือ ฉันดูปู ฉันดูสุนัข ฉันดูลิง ฉันดูแกะ ฉันดูแพะ
ประโยคบอกเล่า สัปดาห์ที่หนึ่ง แบบฝึกหัดที่หนึ่ง ฉันชอบกินซาลาเปา ฉันจะปลูกข้าวโพด ฉันชอบเล่นดนตรี
ฉันชอบกินเค้ก
เออ
ฉัน
ฉัน
ชอบ
ชอบ
กิน
กิน
กินเค้ก
นี่
ฉัน
ฉัน
จะ
จะ
ปลูก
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 ต้น
เดี๋ยวจะพูด
ฮะนี่
ฉันชอบ
ชอบเล่นฟุตบอล